สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Ngamcheewa Channel แล้ววันนี้เราก็จะมาทำเมนูนมสดสตรอเบอรี่ปั่นของติ่งฟง ใช้น้ำสควอชหรือผลไม้เข้มข้นติ่งฟงตัวนี้นะคะ เป็นเมนูที่มีเพื่อนๆเนี่ยขอมาในวันเดียวกัน สี่ คนนะคะ ไม่รู้ว่าแอบไปนัดกันหลังไมค์มาขอหรือเปล่านะ <laughs> เราก็เลยลัดคิวมาเลยค่ะตามคำขอนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่ใช้น้ำสควอชหรือน้ำผลไม้เข้มข้นของติ่งฟงนะคะ ก็จะเป็นสูตรที่ประหยัดต้นทุนแล้วก็กำไรดีอีกแล้วค่ะ ส่วนผสมสำคัญที่ต้องใช้นะคะก็คือน้ำผลไม้เข้มข้นของติ่งฟงค่ะ นมสดเมจิฝาสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ นมข้นหวานมะลิสูตรดั้งเดิม นมข้นจืดทีพอตสีน้ำเงิน น้ำเชื่อมค่ะ ลี่ใช้น้ำเชื่อมสำเร็จรูปยี่ห้อมิตรผลค่ะ ผงเฟรปเป้ยี่ห้อลองบีชนะคะ ใครมีก็ใส่ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราจะมาทำทั้งแบบ สิบสอง ออน สิบแปด ออน และ ยี่สิบสอง ออนพร้อมกันไปรับชมเลยค่ะ
เริ่มจากแก้ว สิบสอง ออนซ์ เราจะเทน้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟง ยี่สิบห้า ml แต่ว่าเราจะเทลงไปปั่นแค่ ยี่สิบ ml นะคะ เหลือไว้อีก ห้า ml สำหรับราดซอสด้านบนค่ะ เทนมเมจิ ห้าสิบ ml เทนมข้นจืด ยี่สิบ ml นมข้นหวาน ยี่สิบ ml เหมือนกันค่ะ จำไว้นะคะว่าสูตรนี้เราจะใช้นมข้นจืดกับนมข้นหวานในปริมาณเท่ากันทุกแก้วค่ะ เกลี่ยนมข้นหวานออกจากถ้วยให้หมด น้ำเชื่อมสำเร็จรูปมิตรผล สิบห้า ml คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน อันนี้ไม่จำเป็นต้องคนเนียนกริบมากก็ได้นะคะ เพราะยังไงเราก็ต้องใส่เข้าเครื่องปั่นอยู่ดีค่ะ แต่ว่ากรณีนี้จะไม่มีการแยกชั้นนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่มีน้ำร้อน มีแต่นมสดกับสตรอเบอรี่มันไม่แยกชั้นกันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหนียวหรือว่าเข้มข้นเกินไปนะคะ เพราะเราจะต้องเอาไปปั่นกับน้ำแข็งอีกหนึ่งแก้วรสชาติก็จะพอดีค่ะ เช็คโถปั่นให้เรียบร้อยนะคะ หมุนเข้าล็อกเกลียวให้แน่นค่ะ จากนั้นเราก็จะเทนมสดสตรอเบอรี่ลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งพูนแก้วนะคะ สิบสอง ออนซ์สำหรับใครใช้เครื่องปั่นรุ่นนี้ฟิลิป หกร้อย วัตต์ เราจะต้องกดปุ่มปั่นหยาบยาวๆด้านล่างก่อน เมื่อน้ำแข็งเริ่มแตกตัวค่อยกดเบอร์ห้าค่ะ แรงสุดปั่นไปจนกระทั่งเสร็จ ระหว่างนี้ถ้าใครอยากใส่เฟปเป้ให้พักครึ่งทางนะคะ แวะมาใส่ผงปั่นก่อนค่ะ แก้ว สิบสอง ออนซ์ใส่แค่ครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ ใส่เยอะก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเปลือง กดเบอร์ห้าแรงสุดปั่นต่อไปจนเรียบร้อยค่ะ ผงเฟรปเป้ก็จะช่วยให้เนื้อเนียนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ละลายช้าลงค่ะ เทน้ำปั่นใส่แก้วสูตรนี้เราจะไม่ราดซอสสตรอเบอรี่ด้านล่างนะคะ เนื่องจากเราใส่ลงไปปั่นหมดแล้ว เหลือไว้แค่สำหรับท็อปปิ้งนิดเดียวด้านบน ใช้มุมด้านข้างช้อนค่อยๆเกลี่ยน้ำปั่นให้เป็นทรงสวยงาม หรือใครจะใช้ส้อมก็ได้นะคะ จะเป็นรอยสวยกว่าค่ะ ราดซอสสตรอเบอรี่ ห้ามิลลิลิตร ที่เราเหลือไว้ด้านบนเลยค่ะ ให้ดูน่ารับประทาน แก้ว สิบแปด ออนซ์เตรียมน้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟง สามสิบห้า มิลลิลิตร นมสดเมจิ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นมข้นจืดทีพอต สามสิบ มิลลิลิตร และนมข้นหวานในอัตราส่วนเท่ากัน สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ น้ำเชื่อมสำเร็จรูป ยี่สิบห้า มิลลิลิตร คนนมผสมให้เข้ากันสูตรนี้เราจะไม่ใส่สตรอเบอรี่ลงไปปั่นด้วยเลยนะคะ เทนมสดใส่เครื่องปั่น เตรียมน้ำแข็งพูนแก้ว สิบแปด ออนซ์เทลงไป กดปุ่มปั่นหยาบพักหนึ่งก่อนจากนั้นก็ค่อยกดเบอร์ ห้า ปั่นละเอียดค่ะ ใส่ผงเฟปเป้แก้ว สิบแปด ออนซ์ใช้ หนึ่ง ช้อนชาพูนพูน กดเบอร์ ห้า แรงสุดปั่นจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ น้ำปั่นที่ใส่ผงสมูทตี้ก็จะเนียนๆนิดนึง สูตรนี้ใส่สตรอเบอรี่ชั้นล่าง สิบห้า มิลลิลิตร เดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังท้ายคลิปนะคะ ว่าแต่ละสูตรเนี่ยรสชาติมันต่างกันยังไง เทน้ำปั่นลงไปประมาณครึ่งแก้วค่ะ ใช้ช้อนช่วยเกลี่ยน้ำปั่นให้พอเป็นชั้นเรียบๆเสมอกัน ชั้นกลางเราจะใส่สตรอเบอรี่อีก สิบห้า มิลลิลิตร ที่ลี่ชอบใส่ตรงขอบเพราะว่ามันจะได้ดูเยอะๆค่ะ ถ้าเวลาใส่ตรงกลางเดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เทนมปั่นที่เหลือลงไปทั้งหมดได้เลยค่ะ ใช้มุมช้อนหรือว่าส้อมก็ได้ค่ะ ช่วยจัดระเบียบทรงให้สวยงาม เทน้ำปั่นที่เหลือ ห้า มิลลิลิตร ราดท็อปปิ้งด้านบนเลยค่ะ สูตร ยี่สิบสอง ออนซ์เตรียมสตรอเบอรี่ติ่งฟงเอาไว้ สี่สิบ มิลลิลิตร นมเมจิ เก้าสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืดทีพอต สามสิบห้า มิลลิลิตร นมข้นหวานมะลิเท่ากัน สามสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ น้ำเชื่อมสำเร็จรูป สามสิบ มิลลิลิตร น้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟงสูตรนี้เราจะใส่ไปปั่นแค่ สิบ มิลลิลิตร นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน อันนี้จะคนง่ายมากค่ะ เนื่องจากว่าสตรอเบอรี่น้อย เทนมสดสตรอเบอรี่ใส่เครื่องปั่นตามด้วยน้ำแข็งพูนพูนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ กดปุ่มปั่นหยาบยาวๆด้านล่างสักพักหนึ่งพอน้ำแข็งเริ่มแตกตัวก็ไปกดเบอร์ ห้า ปั่นละเอียดค่ะ ผงเฟรปเป้ หนึ่ง ช้อนชาพูนหรือ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ปิดฝาปั่นต่อไปจนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์ค่ะ แล้วนี่ก็คือน้ำปั่นของเราค่ะ เนื้อจะค่อนข้างหนืดกว่าไม่ใส่เฟปเป้นะคะ สูตรนี้ลี่จะไม่ใช้ซอสสตรอเบอรี่รองข้างล่างนะคะ จะเทน้ำปั่นลงไปเลยครึ่งแก้ว จากนั้นก็ปาดให้เนียนเรียบพอเสมอกัน แล้วก็ใส่ซอสสตรอเบอรี่ชั้นกลางค่ะ ใส่ซอสประมาณ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร อีก ห้า มิลลิลิตร เหลือเอาไว้ตกแต่งด้านบน เทนมปั่นที่เหลือออกมาให้หมดค่ะ ราดซอสสตรอเบอรี่ด้านบน ห้า มิลลิลิตร ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ทั้งสามแก้วสามสไตล์ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูกันนะคะว่าสามแก้วเนี้ยปั่นออกมาแล้วรสชาติจะเหมือนกันไหม อร่อยอร่อย อันนี้เดี๋ยวเราลองแบบไม่คนซิชั้นล่างมีแต่ซอสสตรอเบอรี่ เนี่ยตอนเราคนมันก็เลยรู้สึกรสชาติกลมกล่อมหวานมันนมแล้วก็เปรี้ยวหวานสตรอเบอรี่กำลังพอดี แต่อันเนี้ยพอดูดลงไปปุ๊บซอสสตรอเบอรี่แบบเน้นๆคือความเปรี้ยวหวานของสตรอเบอรี่เนี่ยพุ่งแซงขึ้นมาเลยนะคะชั้นกลางอืมชั้นกลางตรงที่มีซอสนิดๆนะคะกำลังดีกำลังโอเค ลองคนลองคน พอคนรสชาติดีขึ้นค่ะ รสชาติดูเข้ากันได้มากขึ้นนะคะ จากตอนแรกที่สตรอเบอรี่พุ่งมา อันนี้เริ่มมีความนมลงไปผสมแล้ว ลองแก้วนี้ดีกว่า ดูดแบบไม่คนก่อน อันนี้ถ้าชั้นล่างสุดเนี่ยค่ะ รสชาติความสตรอเบอรี่จะน้อยที่สุดในสามแก้วเลย เพราะว่าข้างล่างมันไม่มีสตรอเบอรี่รอง แล้วอีกอย่างเราใส่สตรอเบอรี่ลงไปผสมในนมปั่นอะน้อย พอดูดแตกข้างล่างปุ๊บโดยไม่คนอะอันนี้จะออกแนวค่อนข้างจืดนะคะ ชั้นกลางอันนี้ค่ะ รสชาติกำลังดีค่ะ เหมือนเราดูดแก้ว สิบแปด ออนซ์ชั้นกลางอะรสชาติคล้ายๆกัน ลองคนดูซิว่าจะเป็นยังไง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสุดท้ายน้ำปั่นต่อให้เราทำแยกชั้นสวยแค่ไหนก็ต้องคนอยู่ดี หลังจากคนเนี่ยก็จะรสชาติเท่ากันสามแก้วเหมือนกันหมดเลยนะคะ สรุปให้ฟังนะคะก็คือว่าแก้วนี้ สิบสอง ออนซ์เราใส่น้ำสตรอเบอรี่ลงไปปั่นทั้งหมดเลย เหลือท็อปปิ้งข้างบนแค่ ห้า มิลลิลิตร รสชาติจะพอดีแล้วก็กลมกล่อมที่สุด พอเวลาลูกค้าจิ้มหลอดแล้วดูดลงไปอ่ะ จะได้ทั้งความหวานมันนมแล้วก็เปรี้ยวหวานสไตล์สตรอเบอรี่แบบลงตัวพอดีนะคะ ในแก้วนี้เนี่ยรสชาติจะอร่อยแบบลงตัว แก้ว สิบแปด ออนซ์เรามีซอสสตรอเบอรี่ด้านล่างตรงกลางแล้วก็ข้างบน แก้วนี้ค่ะ ถ้าเกิดไม่คนนะลูกค้าจิ้มหลอดลงไปข้างล่างเนี่ย มันจะเปรี้ยวหวานมากเหมือนเรากินซอสสตรอเบอรี่เปล่าๆนะคะ แต่ถ้ากินชั้นกลางกำลังพอดีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแก้วเนี้ยเอามาคนอ่ะ มันก็จะรสชาติเดียวกับแก้วนี้นะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ถ้าลูกค้าไม่คนนะคะ รสชาติจะจืดที่สุดค่ะ เนื่องจากข้างล่างมันไม่ได้มีซอสสตรอเบอรี่เลย แล้วเราก็ใส่ซอสลงไปปั่นแค่นิดเดียวเองค่ะ ถ้าเกิดจะให้กินอร่อยแก้วเนี้ยก็จะต้องคนค่ะ ให้สตรอเบอรี่ชั้นกลางอ่ะมันไหลลงมาค่ะ รสชาติมันถึงจะเข้มข้นขึ้น ถ้าเน้นรสชาติก็ทำแบบนี้ ถ้าเน้นเซลฟี่ก็ทำแบบนี้ แล้วแต่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามในเพจแล้วก็ใน YouTube ให้เหมือนเดิมนะคะ คลิปหน้าเราจะมาชงอะไรน่ารักน่ารักอีก เดี๋ยวรอดูกันค่ะ